ยืนหนึ่งเรื่องความปัง Lisa blackpink Bad Bunny Taylor Swift BTS ศิลปินที่มียอดสตรีมมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบสอง หลังจากที่ Spotify ประกาศการจัดอันดับ Wrapped ประจำปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเป็นการสรุปรายชื่อศิลปินเพลง อัลบั้ม และพอดแคสต์ยอดนิยมแห่งปี โดย Bad Bunny เป็นศิลปินที่มียอดสตรีมทั่วโลกบน Spotify มากที่สุดเป็นปีที่ สาม ติดต่อกัน เพลงของแรปเปอร์และนักร้องชาวเปอร์โตริโก มียอดสตรีมมากกว่า สิบแปดจุดห้า พันล้านครั้ง หรือ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ล้านครั้งในปีนี้บน Spotify ค่ะ และอัลบั้ม Un Verano Sin Ti ของเขาก็เป็นอัลบั้มที่มียอดสตรีมมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งด้วยค่ะ ส่วน Taylor Swift เป็นศิลปินที่มียอดสตรีมมากที่สุดเป็นอันดับสองของ Spotify และเป็นศิลปินหญิงที่มียอดสตรีมมากที่สุด สอง ปีติดต่อกัน ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด และปี สองพันยี่สิบสอง โดยอัลบั้ม Midnight ของเธอคว้าอันดับที่ สี่ จากอัลบั้มที่มียอดสตรีมมากที่สุดในสหรัฐอเมริกา นอกจากนี้ค่ะ เพลงของ Taylor Swift ยังถูกแชร์จาก Spotify ไปยังแพลตฟอร์มโซเชียลต่างๆ มากที่สุดอีกด้วยค่ะส่วนด้าน Drake The Weeknd และ BTS เป็นศิลปินที่มียอดสตรีมมากที่สุดในอันดับที่ สาม สี่ และ ห้า ตามลำดับสำหรับปี สองพันยี่สิบสอง ส่วนเพลงที่มียอดสตรีมมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบสอง ของ Spotify คือเพลง As It Was ของ Harry Styles โดยมียอดสตรีมมากกว่า หนึ่งจุดหก พันล้านครั้ง ตามมาด้วยอันดับ สอง Heat Wave ของ Glass Animal และอันดับที่ สาม Stay with Justin Bieber อันดับที่ สี่ และ ห้า เป็นเพลงของ Bad Bunny ได้แก่เพลง Mi Foto Bonito และเพลง Titi Me Pregunto ขณะที่ BTS เป็นศิลปิน K-pop ที่มียอดสตรีมบน Spotify สูงสุดในปี สองพันยี่สิบสอง ส่วนอันดับที่ สอง ก็เป็นของวง blackpink
และน้องลิซ่ายังเป็นศิลปินหญิงเดี่ยว K-pop ที่มียอดสตรีมมากที่สุดบน Spotify ในปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยค่ะ
และนี่ก็คือรายละเอียดข่าวในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ